พี่หมอกร้องเพลงหน่อย หมอกร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไร พี่หมอกจะร้องเพลงอะไร Happy Birthday เหรอ ร้องเพลงอะไรครับ ฮ่อน่ะฮ่อน่ะฮ่อน่ะไปแอบทำไมมาเร็วๆแอบทำไมมาเร็ว มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยแอบทำไม นั่นน่ะหาแอบอยู่นี่
หาแอบ
เออหาแอบอยู่นี่ แอบทำไมมาเร็วมาร้องเพลง
เอาของเปรี้ยวมาฝาก
ร้องเพลงฟังหน่อยร้องเพลงฟังหน่อย Happy Birthday หน่อย